สวัสดีครับ สุทธิพงศ์จาก อี ดี เอ International นะครับ เราจะใช้ตัว Global Alias กับ Trend Viewer แบบนี้นะครับ กับ History Trend เนี่ยนะครับผม ปกติเวลาเราลิงก์ตัว Process Point กับ OPC Tag เราลิงก์ตรงๆนะครับ แล้วก็ตัว Trend เนี่ยเราก็ดึงมาจาก Trend Work Server โดยตรง แต่ถ้าเกิดว่าหน้า Detail อันนี้สมมุติเป็นหน้า Detail นะครับ หน้า Detail ของเราเนี่ยมีหลายหน้า เราทำเราทำเป็น Pop up ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีหลาย Area เราจะต้องทำ Pop up หลาย Pop up มากเลย เพื่อ Pop up Area ที่ หนึ่ง Area ที่ สอง Area ที่ สาม ไปเรื่อยๆ แล้วถ้ามีเป็นร้อยเป็นพัน Area แล้วใช่ไหมครับ ก็เหนื่อยนะครับ เวลาแก้ไขก็แก้ไขทั้งร้อยไฟล์พันไฟล์นั้น นี้เราใช้ Global Alias เนี่ยเราสามารถลดไฟล์ทั้งหมดแล้วนะ เหลือแค่ไฟล์เดียว เหลือแค่หน้ากราฟิกที่เป็น Pop up หลักเนี่ยแค่ไฟล์เดียวนะครับ แทนที่เราจะลิงก์ตรงๆแบบนี้เราใช้ Global Alias หรือและ Local Alias ด้วยร่วมกันได้นะครับสำหรับตัวที่เป็น Process Point เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เป็น Global Alias ก็ได้ใช้เป็น Local Alias นะครับ ส่วนตัว Trend นี้จะต้องเป็น Global Alias เท่านั้น ก่อนอื่นมาดูใน Trend Server Configurator ซะก่อนนะครับ จะเห็นว่าในตัวอย่างเนี่ยผมมีการ logging สัญญาณอยู่ สาม ตัว ซึ่งมันมี logging name ชื่อว่า simulate P L C ramp เจ็ด นะครับ simulate P L C จุด random และ simulate P L C จุด sine นะครับ อยู่ใน log ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็น logging group อยู่ในกลุ่มที่ชื่อว่า จี อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็อยู่ใน config ที่ชื่อว่า my config ทั้งหมดนี้มันจะเรียงเป็น path นะครับ เวลาเราลิงก์กับแท็กเนี่ยเราจะเห็นเป็น path อยู่ ลองดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ลองไปดูใน pane ที่เรา add เข้ามาเนี่ยนะครับ ลอง edit เข้าไปดู ตัวนี้เป็น history นะครับ จะเห็นว่าอันนี้คือชื่อของ TrendWork Server อันนี้จะเป็นชื่อหลักนะครับ ก็คือ iconic จุด twx sql server จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ slash gr หนึ่ง gr หนึ่ง นี่ก็จะเป็น logging group ของเราเนี่ยนะครับ จี อาร์ หนึ่ง ถัดจากนั้นก็จะเป็น log ศูนย์หนึ่ง เห็นไหมครับ จุด log ศูนย์หนึ่ง แล้วค่อยตามด้วยชื่อของ logging name แต่ละตัวนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นอะไรอะ simulate sine นะครับ simulate P L C จุด sine นะครับ ก็จะต่อด้วย simulate P L C จุด sine ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีสัญญาณเหล่านี้ที่จะเอามาพลอตในแต่ละ area ที่จะแสดงแบบ pop up ขึ้นมาเนี่ยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องการสร้างไฟล์ pop up หลาย ๆ ไฟล์ ต้องการให้มีแค่ไฟล์เดียว แต่ใช้ปุ่มในการเปลี่ยนสัญญาณแทนที่จะเป็น simulate P L C จุด sine อย่างเดียว เวลาเรากดปุ่ม random ก็ให้เป็น simulate P L C จุด random เวลาเรากดปุ่ม area สาม ให้เปลี่ยนเป็นสัญญาณของ area สาม เป็นต้นเหล่านี้นะครับ เราทำได้นะครับ โดยที่ เราก็แทนที่จะลิงก์แบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าชื่อท้ายสุดของมันต่างกัน แต่ด้านหน้าของเขาเนี่ยเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราตัดเอาชื่อด้านหลังสุดที่มันต่างกันเนี่ยออกอ่าลบทิ้งไปเลย จากนั้นก็แทนที่ด้วยเครื่องหมายของ global alias แบบนี้นะครับ เครื่องหมายน้อยกว่าแล้วก็ sharp แล้วก็ตามด้วยชื่อ global alias ของเรา เช่น เราจะตั้งชื่อ global alias นี้ว่า H H ซึ่งย่อมาจาก history นะครับ historian จากนั้นก็ใส่ sharp ครอบไว้เครื่องหมายมากกว่าครอบไว้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือ global alias ที่ชื่อว่า H H ถ้าจากนั้นเราอาจจะเอาชื่อของ global alias เนี่ยมาใส่ใน description ด้วยเพื่อให้รู้ว่าสัญญาณเนี่ยเป็นสัญญาณชื่อว่าอะไรนะครับ เปลี่ยนตาม global alias เลยนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคออกมาได้คลิกโอเคออกมาแล้วนะครับ ก็มาจัดการกับตัวแท็กที่เหลือ ตัวแท็กตัวนี้เราต้องการเปลี่ยนให้เป็นสัญญาณอื่นด้วย ด้วยการกดปุ่ม แล้วเวลาเรากดปุ่ม area หนึ่ง ก็ pop up สัญญาณของ area หนึ่ง ขึ้นมา กดปุ่ม area สอง ก็ pop up สัญญาณของ area สอง ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราจะใช้ global alias ก็ได้ แต่ว่าวิธีที่ง่ายกว่านั้นเราใช้ local alias ได้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ พี พี ที ดี อี เนี่ยแทนที่จะกำหนดเป็นสัญญาณโดยตรงนะครับ เป็นสัญญาณไซน์โดยตรง เราก็ใช้เครื่องหมายของ local alias นะครับ signal แบบนี้นะครับ local alias กับ global alias ต่างกันตรงข้างในนี่นะครับ จากเดิมเป็น sharp ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ อันนี้จากเดิมเป็น sharp ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายมากกว่าเท่านั้นเอง อันนี้จะเป็น local alias ทำไมไม่ใช้ global global เนี่ยจะต้องสร้างตัวทีมกับตัว global alias item ไว้นะครับใน global alias configurator แต่ local alias ไม่ต้องนะครับ เราพิมพ์ตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็คลิกโอเค ทีนี้เมื่อกี้จำได้ไหมเวลาเราสร้างตัว global alias ขึ้นมาเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ เราจะสร้างขึ้นมาเฉยๆไม่ได้ ไม่เหมือน local alias ซึ่งสร้างขึ้นมาเฉยๆด้วยการพิมพ์เนี่ยได้ แต่ว่าถ้าเป็น global alias เราต้องเปิด global alias configurator ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็สร้างทีมขึ้นมา สร้างทีมขึ้นมาโดยการคลิกขวาตรงกิ่งทีมเลือก new team นะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อ ตั้งชื่อทีมของเรา เช่นเราตั้งชื่อเป็น H H แบบนี้นะครับ แล้วก็ apply เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ เราสร้าง ทีมขึ้นมา เราก็ต้องสร้าง team item ด้วยนะครับ โดยการคลิกขวาตรง เอช เอช แล้วก็เลือก new นะครับ team item team item ของเราจะมีกี่ตัวก็ขึ้นอยู่กับจำนวนสัญญาณของเรา ถ้าเรามี pop up ที่ต้องการที่แสดง สิบ pop up ก็จะต้องมีสัญญาณอยู่ สิบ ชุดด้วยกันนะครับผม item ตัวนี้ก็อย่างน้อยก็มี สิบ ชุดด้วยกัน เอาละเราจะสร้างขึ้นมานะครับ team item แรกนะครับ ตั้งชื่อเป็น sign แบบนี้ จากนั้นก็ คลิก apply นะครับ ก็จะได้ sign ออกมา อีกอันหนึ่งนะครับ new team item ให้เป็น random apply จะตั้งชื่อยังไงก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมตั้งชื่อเนี่ย เพื่อให้ ล้อกับสัญญาณที่ผมมีอยู่นะครับ ก็คือ sign กับ random นะครับ ผมจะสลับ สอง ตัวนี้โชว์ใน pop up นะครับ เอาละเพราะนั้นผมมีอยู่แค่ สอง ตัวก็พอ ของท่านผู้มีเกียรติถ้ามีอยู่ สิบ area สิบ สัญญาณก็สร้าง สิบ item ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราสร้างทีมขึ้นมาแล้ว เราต้องไปสร้าง alias ด้วยนะครับ ในกิ่ง alias คลิกขวาเลือก new alias จากนั้นก็ตั้งชื่อ alias ให้เหมือนเหมือนกันเพื่อให้จำได้ง่ายนะครับ ก็คือ เอช เอช เมื่อกี้เราสร้างทีมที่ชื่อว่า เอช เอช ตอนนี้เราสร้าง alias ที่ชื่อว่า เอช เอช จากนั้นก็คลิก apply นะครับ นี่ทีมเราก็เลือก link ทีมที่ชื่อว่า เอช เอช กับ alias ที่ชื่อว่า เอช เอช นะครับ จากนั้นก็คลิก apply เราสร้าง alias เอช เอช ขึ้นมาแล้วจะต้องสร้าง alias value ขึ้นมาด้วยในการคลิกขวาเลือก new นะครับ คลิกขวาตรง เอช เอช alias เนี่ยนะครับ เลือก new all alias value นะครับ all alias value เขาก็จะรู้จากทีมที่เราใช้ว่า item นั้นมีอยู่กี่ item ก็จะสร้าง value ขึ้นมาตามจำนวนนั้นนะครับผม โดยที่ alias value นะครับ โดยค่า default ที่เขาสร้างมาให้เราก็จะเป็น sign แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ที่เราจะใช้ สัญญาณที่มัน ต่างกันชื่อที่มันต่างกันก็คือตรงนี้นะครับนี่ครับ simulate พี แอล ซี จุด sign เอาไปใส่ตรงนี้ alias value ก็ apply random ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่มันต่างกันใน part ของ history นะครับ apply คำเหล่านี้คำที่ชื่อว่า simulate พี แอล ซี จุด sign simulate พี แอล ซี จุด random เนี่ยจะเอาไปต่อตรงนี้ จะเอาไปต่อตรงนี้นะครับ ตรงที่เราวาง alias ไว้ตรงนี้นะครับ global alias เนี่ยนะครับ เอาละเพื่อให้path เต็มของเขาเนี่ยถูกต้องนะครับ ก็จะลิงก์ไปยังสัญญาณที่เรา logging ไว้ได้นะครับ ทีนี้เราก็คลิกตรง update runtime ตอบ yes นะครับ เอาละเราจะเอา alias นี้ไปใช้ เราไปใช้แล้วนะครับ เอาไปใช้ก่อนหน้าที่เราจะสร้างทีมกับสร้าง alias item ขึ้นมาด้วยซ้ำนะครับโอเค โอเคเอาล่ะทีนี้ตัวนี้เป็น pop up เราสร้างกราฟิกใหม่ขึ้นมา ผมสร้างกราฟิกใหม่ขึ้นมานะครับลบตัวนี้ทิ้งไปก่อน สร้างปุ่มธรรมดาธรรมดาขึ้นมา ปุ่มแรกเป็นของ sine ปุ่มที่ สอง เป็นของ Random หรือจะ Copy ปุ่มเดิมมาก็ได้นะครับ Copy ปุ่มเดิมมา วางไปให้มีขนาดเท่ากัน ปุ่มนี้เราจะใส่ text เข้าไปนะครับ เป็นคำว่า sine นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นคำว่า random ผมทำไม่สวยไม่เป็นไร พอให้เข้าใจได้นะครับ เอาละ sine นี้เราก็ใส่ dynamic pick เข้าไป แล้วก็ใส่ตัว pop up dis pop up display นะครับลองหาซิว่า pop up display pop up window นะครับเลือกเป็น pop up window เพราะว่าเราต้องการโหลด display ไฟล์เมื่อกี้ของเราขึ้นมาเป็นแบบ pop up นะครับ แล้วก็ browse ไปนะครับ browse ไฟล์ไป ผมเซฟไว้ในอยู่ใน drive C ชื่อว่า pop หนึ่งนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม set alias ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า สอง ไฟล์เนี่ยอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับไฟล์นี้ผมเซฟก่อน เซฟไว้ใน drive C เป็น home นะครับ เป็นหน้า home ถ้าเราเซฟแบบนี้แล้วนะครับ เราสามารถลบ path C C ทิ้งไปได้นะครับ C colon แล้วก็ slash ทิ้งไปได้ ทำไมต้องลบด้วยเพื่อความสะดวกเวลาไปใช้งานในเครื่องอื่นนะครับ เรา copy ไปไว้ในโฟลเดอร์ไหนก็ได้นะครับ ทั้งสองไฟล์นี้มันจะลิงก์หากันโดยที่ไม่สนใจว่า drive เป็น drive อะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าทั้งสองไฟล์นี้อยู่ใน directory เดียวกันนะครับผม จากนั้นเราก็กดปุ่ม set alias เลือกเป็น local alias ก่อนนะครับ local alias ของเราจำได้ไหมตัว pop up ของเราเนี่ยนะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ alias ที่เราตั้งชื่อไว้ว่า signal นะครับเราใช้ set alias directory นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า signal เข้าไป อันนี้อ้างถึง local alias นะครับ จะให้ local alias เนี้ยเป็นแท็กอะไร แล้วก็กดปุ่ม tag menu แล้วก็เลือก Unified Data Browser แล้วก็ไปเลือกสัญญาณที่เราต้องการ เช่นผมต้องการสัญญาณ sine นะครับ เอามาดู อยู่ใน ICONICS Simulator Simulate พี แอล ซี แล้วก็ Sine จากนั้นก็คลิกโอเค แล้วก็ add โอเค ถ้ามีสัญญาณอื่นอีก มี alias ตัวอื่นอีก ก็สร้างขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ลิงก์ไปไปยังแท็กอะไร แล้วก็กดปุ่ม add อ่า alias นั้นก็จะเข้ามาอยู่ในรายการนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค เรียบร้อยแล้ว ต่อไป set global alias บ้างนะครับ global alias ของเราชื่อว่า เอช เอช เห็นไหมครับ แล้วก็คลิก edit เข้าไป จะเห็นว่ามีชื่อ random กับชื่อ sine ตามที่เราตั้งไว้นะครับผมเอา sine นะครับ absolute อันนี้คือ scope นะครับ machine ก็คือทั้งเครื่องเนี้ยมี alias ตรงนี้อยู่ในไฟล์ไหนของ machine นี้ หรือ client อะไรที่ติดต่ออยู่กับ machine เนี่ยจะถูกเปลี่ยนทันทีนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เช่นเดียวกันผมสามารถที่จะ copy นะครับ แล้วก็เอา Dynamic Pick เนี่ยไปคลิกขวาแล้วก็ Face Dynamic ลงไป แล้วดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะสามารถ set local alias จากเดิมที่เป็น sine นะครับ ให้เป็นสัญญาณอื่น ลิงก์ไปยังสัญญาณอื่นก่อน เป็นสัญญาณ random โอเค จากนั้นก็กดปุ่ม change เพราะว่าเราไม่ต้องการ add เราต้องการ change ของเดิมที่เป็น sine ให้เป็น random นะครับ แล้วก็ set alias global alias เข้าไป ของเดิมของเราเป็น sine นะครับ เรา edit เข้าไปไปเลือก random โอเค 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 ออกมานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ทดสอบได้ เข้าสู่ runtime นะครับ จากนั้นก็ลองกดปุ่ม sine ก็จะปรากฏ pop up หน้าของสัญญาณ sine ขึ้นมา เห็นไหมครับ เราเอาเมาส์ไปชี้ก็จะเห็นสัญญาณ sine แล้วก็จะพบว่ามีกราฟของ History Trend ของสัญญาณ sine ปรากฏขึ้นมา เอาล่ะทีนี้ถ้าเรากดปุ่ม Random เห็นไหมครับ ก็จะปรากฏ pop up ของสัญญาณ Random ขึ้นมา แล้วก็เทรนด์ของสัญญาณ Random ด้วยนะครับ <laughs> เนื่องจากว่าอันนี้ผมเลือก Scope เป็น Machine นะครับ เพราะฉะนั้นตัว alias ของตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น Random ด้วยเห็นไหมครับ เพราะนั้นเราเปลี่ยน Scope ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้ตัว alias ในหน้าอื่นๆเปลี่ยนตามนะครับ เราสามารถกดปุ่ม config นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ไปเปลี่ยน scope set global alias เนี่ยนะครับ จาก scope เดิมที่เป็น machine ให้เราเลือกเป็น level หนึ่งนะครับ ให้เลือกเป็น level หนึ่งนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคนะครับ โอเค ทำเช่นเดียวกันกับปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ก็ต้องดับเบิลคลิกเข้าไป set global alias เป็น level หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยเป็น level หนึ่งโอเค แล้วลอง run time ดู เอาละอันนี้เป็นของ sine คลิกอีกที อันนี้เป็น pop up ของ random เห็นไหมครับ อิสระต่อกันแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ